ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับแม่ค้าเหมือนกันนะคะ
ครับ
อันนี้เปิดร้านอยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งขายส้มตำฝั่งหนึ่งขายยำ วันดีคืนดีค่ะ ฝั่งร้านยำบุกมาเสิร์ฟยำให้คู่กรณี ถึงหน้าร้านส้มตำเลยนะคะยำที่ว่านี่คือยำหมัดใส่เลย
ครับ
เพราะอะไรอ้าวเดี๋ยวดูคลิปหลักฐานนี้กัน ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านส้มตำค่ะ อยู่ที่เขตตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาก็บันทึกภาพ นายอรรถสิทธิ์กำลังกวาดเศษใบไม้อยู่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านส้มตำใช่ไหมคะ ก็เขาอยู่หน้าร้านเขานะ
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าไปมีปากเสียงกับใครบางคน แล้วอีกฝ่ายเนี่ยปรีเข้ามาถึงเนี่ยนะ เสิร์ฟยำก็คือนี่ชกเข้าไปที่หน้านายอรรถสิทธิ์แล้วดูค่ะ ล้มทั้งยืนเลยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้สำนักข่าววันนิวส์เดินทางไปพูดคุยกับนายอรรถสิทธิ์ เจ้าตัวยังให้ดูบาดแผลนะคะ ที่บริเวณด้านหลังศีรษะ แล้วก็บอกว่าเย็บไป 3 เข็ม โดยบอกตัวเองกับภรรยาเนี่ยเปิดร้านส้มตำมากว่า 7 ปีแล้วเขาก็เปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ คู่กรณีขายยำอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากันเลยนะคะ จนเมื่อปีก่อนคู่กรณีเข้ามาพูด เรื่องที่เขาเทน้ำจากการล้างจานชามลงไปในท่อน้ำทิ้ง เขาก็รับปากจะปรับปรุงเพราะไม่อยากมีปัญหา จนมาถึงวันเกิดเหตุกวาดใบไม้มากองรวมกันกะจะโกยทิ้งทีเดียว ถูกอีกฝ่ายมาโวยวายต่อว่าอีกนะคะ เขาก็อ่ะอีกฝ่ายมาว่าก็ไม่อยากมีปัญหาอีกก็จะโกยใบไม้ไปทิ้งให้
ครับ
ไม่ทันจะได้โกยเลยสุดท้ายกลายเป็นเรื่องอย่างที่เห็นค่ะ
งงมารู้สึกว่าทำไมเขาถึงต่อยเรา
พอจะไม่ใช่งอวูบไปก่อนครับ
วูบเลยเหรอ
หัวฟาดพื้นครับ
ผมไปเพื่อนเลยเหรอครับอืม
ครับผม ครับหัวฟาดพื้นไปเลย
เขา ครับผมตอนนั้นเขาต่อยไปกี่ทีพี่
หมัดเดียวครับ
หมัดเดียวเหรอแต่พี่ก็วูบลงไปเลยอืม
ครับ ครับใช่
ก็ตกใจอะทำไมต้องทำกันขนาดนี้เนาะคุยกันดีๆก็ได้ก็เขาไม่คุยอะ
ครับอืม แล้วตอนนั้นแฟนพี่ก็ร่วงลงกองพื้นเลย
ร่วงอะค่ะหนูต้องไปอุ้มขึ้นอย่างเงี้ยในคลิปมีพี่
ครับผม
ค่ะ
พี่ตอนนี้ความรู้สึกเรา
อู้แย่พี่หนูไม่กล้าอยู่เลยกลัว
สงสารแฟนเราไหม
สงสารมากเลยเพราะว่าเขาไม่เคยไม่ควรจะเจออย่างนี้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนแบบใช้ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำมาหากิน
ทีนี้ไปฟังความอีกด้านหนึ่งครับทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านยำคู่กรณีเขาก็บอกว่าไม่พอใจที่นายอรรถสิทธิ์เนี่ยไปกวาดใบไม้มากองกันไว้ทุกครั้งก็จะกวาดมากองพอกองมันนานไม่เก็บสักทีครับ
ค่ะ
ลมมันพัดแล้วก็ปลิวกระจายไปทั่ววันเกิดเหตุเขากลับมาจากการซื้อของเห็นอรรถสิทธิ์กวาดใบไม้มากองรวมกันอยู่ก็ถามไปบอกว่าจะกวาดกองไว้อย่างนั้นเหรอทำไมไม่เอาไปทิ้ง
อืม
อรรถสิทธิ์ก็ตอบบอกว่าเขาก็กวาดอย่างนี้เอามากองกันแบบนี้นานแล้วนะก่อนจะต่อว่าเขาบอกว่าเป็นนักเลงคุมซอยนี้เหรอเขาก็เลยโมโหครับพอโมโหก็ปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายฮะ
อืม
จนมาเหมือนกับว่าตอนหลังๆเนี้ย
เรื่องอ่ะมันเป็นผมอดทนมาประมาณ2 ปีแล้วว่า พฤติกรรมแบบว่าเหมือนปั่นประสาทนะครับปั่นประสาทกันแล้วก็อดทนไม่อยากเห็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันเราก็ไม่อยากจะมีอะไรเป็นปัญหามากมายเวลา5
อืม อ่า อ่าอ่า ครับ
ทุ่มกว่ามันไม่ใช่ที่เวลาที่ต้องมากวาดใช่ไหมพี่ใช่มันคนก็หลับนอนหมดแล้วจะกวาดทำไมไม่กวาดเช้าๆก็ไม่เป็นไรก็
อ่า อ่า
ไม่กองเราไม่ได้ว่าแต่ว่า
ครับผม
มัน5 ทุ่มแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเมาอยากจะมีเรื่องอยากหาเรื่องไงอยากจะลองของหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะไรก็จัดให้ไงประมาณ
อืม อ่าอ๋อ ได้ครับอ่า ครับแล้ววันนั้น
โอ้โหนี่พูดขนาดนี้เลยนะคิดว่าอีกฝ่ายอยากลองของหรือเปล่า
คือ
ครับ
เลยจัดให้เสิร์ฟไปเลยล้มทั้งยืนเจ็บหนักเลย
อ้าว
ครับ
นะคะทีนี้เอางี้เราก็ให้ฟังความจากทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะเพื่อให้ความเป็นธรรมตำรวจเองก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะดูแลคดีนี้ไม่ให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหลื่อมล้ำนะก็จะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆเรื่องการกวาดใบไม้มากองกันน่ะเพื่อนบ้านน่ะคุยกันได้นะ
ใช่
หรือกวาดเสร็จยังไม่เผาก็เอาใส่ถุงดำไว้นั่นแหละ
ค่ะ
มันจะได้ไม่ปลิว
เออ
กวาดมากองกันไว้แล้วลมพัดมันก็ปลิวอ่ะ
ๆใช่ครับ
นี่ฮะ
เออกลายเป็นความรุนแรงเกิดขึ้นเลย
อ่ะ ครับค่อยพูดค่อยจาฮะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้